ขอขอบคุณ True ห้า จี ใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วแรงกว่า และสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า
บอย พีชเมคเกอร์ ทำแฟนๆร้องว้าวกับชุดพนักงานขับรถกับข้าว
ก้อย อรัชพร ฟาดนิ่ม ๆ ควรยกเลิกระบบสินสอด ถ้าจะวัดค่าผู้หญิงด้วยเงิน
นักแสดงจากวิกหมอชิตเผยความรู้สึกถึงคุณแม่
ค่ะสวัสดีนะคะวันเกิด True Insight ด้วยนะคะก็ครบรอบ สิบเก้า ปีแล้วไม่น่าเชื่อเลยว่าเราอยู่กันมายาวนานขนาดนี้ตั้งแต่แบบโหยเด็กๆอ่ะโอ้ จนตอนนี้โตเป็นสาวแล้วนะคะเราก็โตมาพร้อมๆกับ True Insight เลยนะคะทุก generation เราก็ได้ติดตามกันหมดจนทุกวันนี้นะคะบ้านก็ยังมี True Insight ได้ติดตามนะคะก็ สิบเก้า ปีแล้วนะคะยินดีด้วยมากๆนะคะก็ขอให้พนักงานทุกคนนะคะพิธีกรทุกท่านรวมถึงบริษัท True Insight นะคะ มีความสุขนะคะแล้วก็อยู่กับประชาชนชาวไทยเป็นนานๆนะคะ
สวัสดีครับผมเสถียรธรรมเมืองครับ ก็ในวาระครบรอบ สิบเก้า ปีนะครับของช่อง True Insight นะครับ ก็บอกว่า ก็ก่อนอื่นต้องบอกว่าขอบคุณ True Insight นะครับที่ให้โอกาสผมและก็ศิลปินทุกทุกคนนะครับได้มีโอกาสในการ สื่อสารนะครับในการเป็นสื่อกลางให้พวกเราได้ได้ได้ฝากผลงานนะครับจนมีโอกาสจนถึงทุกวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทีมงานจริงๆนะครับแล้วก็วันนี้ในโอกาสที่ครบรอบ สิบเก้า ปี ของ True Insight นะครับขอให้ True Insight นะครับพร้อมด้วยนะครับทีมงานนะครับมีความสุขมากๆนะครับ ก็อยู่กับ วงการเพลงนะครับอยู่กับพี่น้องแฟนเพลงอยู่คู่กับศิลปินตลอดไปขอให้ทาง True Insight มีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองในกิจการกิจกรรมตลอดตลอดไปนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ Good Morning Inside เช้าข่าวบันเทิงนะคะ กับพวกเราสองคนพระแพรนิวค่ะ
ใช่แล้วนะคะ แน่นอนว่าเรายังคงมีข่าวมาอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องนะคะ มาเริ่มกันที่หนุ่มคนนี้เลยนะคะ เรียกว่าเป็นการสร้างปรากฏการณ์ให้หลายๆคนอยากจะโดนคนที่ขับรถกับข้าวนั้นขยี้ให้แหลก พี่บอย พีชเมคเกอร์ค่ะ มาดูซิอะไรที่ทำให้เราอยากโดนเขาขยี้ให้แหลกนะคะอ่ะนอกจากจะเป็นคู่สายบุญที่คอยช่วยเหลือสังคมแล้วนะคะ คุณบอย พีชเมคเกอร์หรือว่าบอยอนุวัฒน์รวมไปถึงคุณเจี๊ยบพิจิตราเองก็เป็นคู่สายฮาที่คอยป้อนรอยยิ้มในทุกครั้งที่ทุกคนต้องการกำลังใจในยามนี้ด้วยแหละค่ะ โดยเฉพาะแคปชั่นที่ลงรูปในแต่ละครั้งเนี่ยทั้งคู่ก็ต่างคิดแล้วก็วิเคราะห์และกลั่นออกมาโพสต์ลงเพื่อกระตุกต่อมความฮาให้หลายคนก็ได้คลายเครียดกันไปนะคะ ล่าสุดเนี่ยทำเอาแฟนๆร้องว้าวเลยนะคะ เมื่อพี่บอยเองก็โพสต์รูปตัวเองมาในลุคสุดคูลนะคะ หล่อเนียบทุกระเบียดนิ้วลงใน Instagram ตัวเองนั่นแหละ พร้อมกับแคปชั่นเขียนไว้บอกว่า ชุดพนักงานขับรถกับข้าววันนี้ I จะขยี้รีวิวให้แลกไปเลยนี่นะคะ งานนี้เหล่าแฟนๆ แล้วก็เพื่อนพ้องในวงการต่างก็พุ่งเข้ามากดหัวใจให้รัวๆ พร้อมกับคอมเมนต์ร้องเรียกเป็นเสียงเดียวกันนะคะทำนองที่บอกว่าพนักงานขับรถวันนี้เนี่ย โอ้โห โอปป้าชัดๆ จะเหล่ท่อหล่อเท่เกินไปแล้วพอ อืม อืม งงมากส่งกับข้าวต้องหล่อขนาดนี้ ใครๆก็อยากจะโดนขยี้ให้แหลกพร้อมถุงแกงส้มนะคะ
โอ้ยถูกต้องเลยนะคะอ่ะมาที่หนึ่งประเด็นดีกว่าที่ตอนนี้เนี่ยกำลังถูกพูดถึงในโลกโซเชียลกันอย่างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ
<chuckles>
กับเรื่องราวของสินสอด ว่าสินสอดเนี่ยเหมือนคุณผู้ชายคนหนึ่งเขาไปคอมเมนต์ประมาณว่าถ้าต้องจ่ายเป็นแสนเป็นแสนแบบนี้ก็อยากจะขอ skill จากผู้หญิงนิดนึงอย่างน้อยๆก็ขอให้ทำแกงส้มให้เป็นหน่อย ถ้าเกิดทำอะไรไม่เป็นเลยก็ต้องฟรีสิไม่ต้องมีสินสอดไม่ต้องมีก็แต่งได้อะไรแบบนี้คุณก้อยอรัชพรนะคะเขาก็เลยออกมาฟาดแบบนิ่มๆเลยว่าจริงๆเนี่ยเรื่องราวของระบบสินสอดนั้นก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่เพราะไม่อยากให้เอาคุณค่าของผู้หญิงไปตีค่าเป็นเงินค่ะ ถึงกับต้องขอแสดงความคิดเห็นทันทีเลยนะคะเมื่อนักแสดงสาวก้อยอรัชพรได้เห็นข้อความที่พูดถึงเรื่องของการเสียค่าสินสอดกับผลการคาดหวังที่ฝ่ายชายเนี่ยจะต้องได้รับหลังแต่งงานค่ะโดยข้อความดังกล่าวที่ก้อยอรัชพรได้เจอนะคะก็มีเนื้อหาประมาณว่าไม่เห็นแปลกเลยถ้าอุตส่าห์เสียสินสอดเป็นแสนแล้วคาดหวัง skill เล็กๆน้อยๆเช่นทำแกงส้มได้ ถ้าไม่มี skill อะไรที่จะมาเป็นประโยชน์ในชีวิตครอบครัวหลังแต่งงานเลยแล้วคาดหวังให้ผู้ชายต้องจ่ายเป็นแสนนี่สิแปลก บางก็บอกว่าไม่มี skill เท่ากับฟรีก็ควรจะถูกแล้วไหมฟรีก็แต่งได้นี่ไม่เห็นจะแปลกเลยนี่งานนี้คุณก้อยนะคะก็เลยขอออกความคิดเห็นในมุมของตัวเองซะหน่อยว่าส่วนตัวเนี่ยคิดว่าก็ควรจะยกเลิกระบบสินสอดค่ะแนวคิดการวัดค่าผู้หญิงด้วยเงินจะได้หมดไปสักทีน่ารำคาญเสร็จแล้วจะขอให้คนรักเนี่ยทำแกงส้มให้กินด้วยค่ะเพราะว่าทำไม่เป็น จริงๆอ่านไปสะดุ้งไปเลยนะ เริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ เราไม่มี skill เลย หรือว่าเราจะจะไม่สามารถได้สินสอดสักแดงเดียว
เออ เอาจริงๆเดี๋ยวนี้บางคนที่แบบ
แกงส้มก็ทำไม่เป็นนะ
อืม คือแบบว่าเดี๋ยวนี้หลายๆคนที่แต่งงานแล้วก็มีสินสอดเนี่ย พ่อแม่หลายๆคนทางฝ่ายหญิงเองก็มีการยกสินสอดให้เป็นสินสมบัติของลูกทั้ง
อืม
ทั้งสองคนที่ไปสร้างครอบครัวก็มีเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
แต่ถ้าจะบอกว่าเนี่ยจะแต่งงานเพื่อจะหาคนกวาดบ้านทำแกงส้มทำนั่นทำนี่
อืม
จ้างแม่บ้านกับแม่ครัวสิคะพ่อคุณ
ถูกที่สุดค่ะ
อืม
อันนี้คือเรื่องที่ถูกที่สุดเลยค่ะ
<chuckles> คือโอเคทำเป็นอะ
อันนี้พูดตามภาษาคนทำไม่เป็น
ใช่ คือทำเป็นอะก็ควรแหละ แต่ว่าถ้าจะแบบ
อืม
ต้องกวาดบ้านละเอียดทุก จ้างแม่บ้านค่ะ ในส่วนของจุดนี้นะคะ นะคะ
จริงค่ะ อันนี้เห็นด้วยนะคะ
แหม
กระทืบไลค์ค่ะ
อืม <laughs> นี่บรรดาแม่ยายดูอยู่ไม่ได้เลยนะ งานเข้าเลยนะ <laughs>
อุ๊ยจริงจริงจริงๆทำเป็นนะคะ เรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้กับพุ่งกับข้าวเรียนรู้ได้หมด
ใช
เดี๋ยว่นี้เปิด YouTube ได้เนาะอืม
ใช่ เรียนรู้ได้เก่งไม่ไหวนะคะ อ้าว มา มากันที่คุณแอน ทองประสมบ้างนะคะ ล่าสุดก็มีการไปช่วยเหลือประชาชนเนอะ ไม่ว่าจะเป็นการไปเหมากะหล่ำปลีหรือว่ามังคุดก็ตามค่ะ คุณแอน ทองประสมนะคะ เรียกว่าเหมาเป็นตันทั้งภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้ มีการประสานคนในพื้นที่ซื้อมังคุดกะหล่ำปลีช่วยเหลือสองต่อเลยค่ะ ทั้งเกษตรกรแล้วก็รวมไปถึงชาวบ้านด้วยนะคะ จากสถานการณ์วิกฤตในช่วงนี้เนี่ยก็มีคนบันเทิงออกมาช่วยเหลือประชาชนทุกอาชีพเป็นอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ พ่อค้าแม่ค้า ชาวสวนชาวไร่ ซึ่งซุปตาสาวอย่างแอน ทองประสมเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเช่นกันค่ะ โดยเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคมเนี่ยคุณแอนเองก็ได้มีการเปิดเผยบอกว่าเพิ่งจะไปเหมากะหล่ำปลีจำนวน หกพันเก้าร้อย กิโลกรัม โอ้โห
อืม
จากชาวบ้านอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนมาหมาดๆนะคะ โดยประสานไปทางกองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่แผ่น้อยให้เป็นธุระจัดการให้ นอกจากนี้ค่ะคุณแอนเองก็ยังเผยประโยคที่ทำให้ตัวเองถึงกับซึ้งเลยก็คือ เด็กๆดีใจพ่อจะได้ตัดผัก เนื่องจากตอนนี้ในกะหล่ำปลีเหลือโลละสองบาทเท่านั้น ชาวบ้านทำมาหากินลำบากมากๆ ส่วนของที่ซื้อมาก็จะนำไปแจกจ่ายให้กับชุมชนชาวบ้านวัดแล้วก็โรงเรียนต่างๆด้วย อย่างก่อนหน้านี้เนี่ยสาวเอ อ่า สาว สาวแอนเองนะคะ ได้เหมาซื้อมังคุดจากชาวสวนในภาคใต้จำนวน สามพัน กิโลกรัม เนื่องจากเห็นข่าวเนี่ยว่ามีชาวสวนเอามังคุดมาเทไว้บนถนน เพราะว่าราคามังคุดตอนนี้ตกต่ำมากจริงๆ หลังติดต่อไปชาวบ้านก็ดีใจมาช่วยกันแพ็คสินค้ากันอย่างขมักเขม้นเลยค่ะ หูกะหล่ำกิโลละสองบาท คือไม่รู้ว่าปกติแล้วเนี่ยโลละเท่าไหร่ แต่ว่า
อืม
พอราคานี้เนี่ยชาวสวนอาจจะท้อใจอะเนอะ เพราะฉะนั้นก็มีคนใจบุญแบบนี้แหละเข้าไปช่วยนะคะ
ใช่
ก็เป็นการต่อลมหายใจพวกเขาด้วย
ถูกต้องแล้วค่ะอะ ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้คือเครียดมากเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเอยเรื่องของวัคซีนเอยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้น True Vision ค่ะเลยขอชวนคุณผู้ชมมาคลายเครียดนะคะกับภาพยนตร์สุดม่วนเอาให้แบบมีความสุขกันไปเลย กับภาพยนตร์เรื่องโคกอีเกิงนั่นเองค่ะ ม่วนกันให้สุดนะคะ แล้วหยุดที่ความสุขกันอีกครั้งค่ะกับ Love You โคกอีเกิ้งนะคะ หนังที่เต็มไปด้วยความสนุกผ่อนคลายสไตล์ไทยๆค่ะสำหรับ Love You โคกอีเกิ้งนำแสดงโดยหนุ่มอีสานหน้าหล่ออย่างคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์นะคะ แล้วก็สาวสวยลูกครึ่งเซฟานีค่ะ ซึ่งก็ได้ผู้กำกับมากฝีมืออย่างพี่ธงชัยประสงค์สันติมาคุมเอก เรื่องราวของบักพลนะคะ นักมวยอีสานแห่งบ้านโคกอีเกิ้งที่ตกหลุมรักแหม่มสาวลูกครึ่งอีสานอังกฤษคนสวย แต่ว่ารักครั้งนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆล่ะค่ะ เพราะว่าพ่อของฝ่ายสาวเนี่ยเข้ามาสกัดขัดขวางอย่างเต็มประตู แถมยังหมายมั่นปั้นมือนะคะ ให้ลูกสาวนั้นได้แต่งงานกับลูกชายของเพื่อน ที่เป็นลูกครึ่งด้วยกันอีกต่างหาก ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ทั้งบักพลกับแหม่มนะคะ เก็บกระเป๋าเดินทางสู่เมืองกรุง แต่ว่าความรักของทั้งคู่เนี่ยก็ยังไม่ได้จบลงแบบ happy ending สักทีค่ะ เมื่อพ่อของแหม่มเนี่ยเสียใจหันไปพึ่งเหล้าจนเกิดเรื่องราวต้องประสบอุบัติเหตุ กลายเป็นผีเฮี้ยนตามหลอกหลอนมาถึงกรุงเทพ
แมม
มึงสิมามาเงินแต่งลูกสาวกูบ่
แมมสิมีผัวเป็นผู้อื่นบ่ได้
เห็นนี่แม่มบ่ ข่อยพ่อแม่ไปทางพุ่น
ข่อยสิพิสูจน์ให้เจ้าเห็น ว่าข่อยบ่ได้เป็นแค่บักกระจอก ความฮักของข่อยมีค่าหลายกว่าเงิน
มาติดตามกันนะคะว่าคู่รักแห่งโคกอีเกิ้งอย่างบักพลและแหม่มเนี่ยจะแก้ปัญหาอุปสรรครักหวานที่เกิดขึ้นครั้งนี้ได้อย่างไร ใน Love You โคกอีเกิ้งวันศุกร์ที่ สิบสาม สิงหาคมนี้นะคะ เวลา ยี่สิบนาฬิกาทาง True Vision ช่อง True Thai Film เอช ดี สองสามหก ค่ะ ศุกร์นี้นะคะก็รอมาม่วนกันได้เลยนะกับ Love You โคกอีเกิ้งนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะคะ มากันที่อีกหนึ่งข่าวนี้เลยนะคะ เนื่องในวันนี้เนี่ยเป็นวันแม่แห่งชาติด้วยนะคะ เราก็เลยรวบรวมนักแสดงในวิกหมอชิตเนี่ยมาพูดถึงคุณแม่ของเขากันค่ะ สิบสอง สิงหาคมวันแม่แห่งชาติ ลูกๆคนบันเทิงก็ไม่ลืมที่จะแสดงออกถึงความรักที่มีต่อคุณแม่ อย่างเหล่านักแสดงจากวิกหมอชิตที่มาชวนทุกคนบอกรักพ่อแม่ พร้อมกับเผยความรู้สึกของตัวเองกับคุณแม่ด้วยค่ะ เริ่มกันที่คุณนาวทิสานาถนะคะ ก็เผยความรู้สึกถึงคุณแม่เจี๊ยบว่าสำหรับนาวแล้วคุณแม่เป็นทั้งผู้ให้กำเนิด เป็นผู้มีพระคุณ เป็นทั้งที่ปรึกษาคอยดูแลนาวในทุกช่วงเวลาของชีวิต ไปไหนไปกันตลอด เนื่องในโอกาสวันแม่นี้ นาวเองก็ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรง และมีความสุขทุกวัน และปีนี้ถ้าทำได้ นาวเองก็อยากให้ลูกๆทุกคน ถึงแม้ว่าช่วงนี้ก็อาจจะต้องเว้นระยะห่างกันนิดหน่อย แต่ความรักเราเนี่ยบอกให้ให้ฟังกันได้นะคะ ถ้าช่วงนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันก็อาจจะโทรหาท่านหรือว่าบอกรักท่าน หรือว่าส่งข้อความ และนาวเองก็ขออวยพรให้คุณแม่ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยจากโควิดค่ะ มาด้านพระเอกคุณภาพอย่าง บิ๊กเอ็ม นะคะ ก็เปิดใจถึงคุณแม่แล้วก็อวยพรว่าคุณแม่ของผมเนี่ยเป็นคนที่ดูแลผมดีมากๆ คุณแม่ผมทำอาหารอร่อยมากครับ การได้เกิดเป็นลูกคุณแม่คือไม่มีอด คุณแม่เป็นคนเจ้าระเบียบ รวมถึงมีความละเอียดอ่อนมากๆ ผมคิดว่าผมได้สองสิ่งนี้มาจากคุณแม่เต็มๆเลย ผมภูมิใจมากที่ได้เกิดเป็นลูกของคุณแม่ ผมอยากขอบคุณคุณแม่มากๆที่สอนผมมาโดยตลอด ถึงบางครั้งผมอาจจะดื้อไม่เชื่อในสิ่งที่คุณแม่พูดบ้างแต่พอเวลาผ่านไปทุกอย่างก็เกิดขึ้นจริงอย่างที่คุณแม่เคยบอกเอาไว้ ทำให้ผมได้รู้ว่าท่านนำประสบการณ์ชีวิตของตัวเองเนี่ยมาสอนให้กับเรา วันแม่ปีนี้ผมขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง รวมถึงคุณแม่ทุกท่านนะครับ ขอให้มีกำลังกายกำลังใจแข็งแรง ผมรักแม่ครับ มากันที่พระเอกสุดฮอตนะคะ เข้มหัสวีเปิดใจถึงคุณแม่ตาวิจิตรานะคะว่าคุณแม่คือผู้หญิงที่ผมรักมากที่สุดครับ ผมอยู่กับคุณแม่ตลอดเวลาทั้งเวลาอยู่บ้านหรือว่ากระทั่งออกไปทำงาน คุณแม่จะคอยดูแลผมทุกเรื่อง ดูแลผมทุกช่วงเวลา เป็นคนที่ไม่ว่าผมจะหันไปเมื่อไหร่ คุณแม่ก็จะอยู่ข้างๆผมเสมอ วันแม่ปีนี้ผมขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีความสุขนะครับ รวมถึงขอให้คุณแม่ของทุกคนสุขภาพแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพร่มไทรกับลูกๆไปนานๆนะครับ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีฮาน่า ลิวิสนะคะ บลิววรพลค่ะ เนยประภาดา อั๋นอัครพัฒน์นะคะ ชิงชิงคริษฐาที่มาร่วมบอกรักคุณแม่เช่นกันค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Insight กันทางช่อง True Insight เอช ดี นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fan Page True Insight เอช ดี รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ